อีกหนึ่งเรื่องยังอยู่ในเรื่องของน้ำให้คุณผู้ชมนึกภาพกันก่อนพี่อาร์ม
ครับ
อืม
พี่เดียวลองนึกภาพน้ำท่วมบ้านท่วมพื้นถนนบางคนก็บอกว่าหนักแล้ว
ครับ อืม
อืม
แล้วลองนึกภาพคุณผู้ชมไปท่วมกองขยะมหึมา คิดดูในกองขยะมีอะไรบ้างแล้วน้ำที่ไหลไปในกองขยะแล้วมันไหลออกมาในนอกพื้นที่มันจะปนเปื้อนไปด้วยอะไรกันบ้าง
ครับ
อืม
ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาเดือดร้อนนะเป็นชาวบ้านที่จังหวัดอ่างทอง เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองอ่างทองเขาต้องใช้รถแบ็คโฮค่ะไปเสริมคันดินรอบบ่อขยะเทศบาลเมืองอ่างทองเพื่อเป็นแนวป้องกันน้ำจากคลองลำท่าแดงซึ่งต้องบอกว่าจุดนี้นะมันเป็นจุดรับมวลน้ำจากแม่น้ำน้อยมันล้นตลิ่งมายังคลองสามสายและก็มวลน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลผ่านจังหวัดสิงห์บุรีทะลักเข้ามาตามช่องว่างแนวคันปรากฏว่าแนวคันที่กั้นเอาไว้มันแตกเสียหายค่ะ
ครับ
คืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมฮะน้ำจากสองฝั่งเนี่ยมีปริมาณมากนะครับ ก็เลยต้องควบคุมไม่ให้ไหลเข้าท่วมในบ่อขยะ หากว่าน้ำจากบ่อขยะครับไหลปนเปื้อนกับน้ำที่ท่วมอยู่แล้วเนี่ย ชาวบ้านเขากังวลว่าเดี๋ยวมันจะยิ่งสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับบ่อขยะมากที่สุดนะฮะ
ครับบ่อขยะฝังกลบเนี่ยเป็นบ่อที่มีเพียงแห่งเดียวนะครับบนพื้นที่เกือบ100ไร่ ตั้งอยู่ในตำบลเทวราชครับทำหน้าที่รองรับปริมาณขยะทั้งจังหวัดเลยนะครับคุณผู้ชมวันละกว่า110ตัน
อืม ครับ
นะครับจากศักยภาพที่รองรับได้เพียง25ตันทำให้ขณะนี้เนี่ยมันมีขยะตกค้างรอกำจัดอยู่ที่นี่ประมาณมากกว่า 300,000 ตันครับคุณผู้ชม
ครับ
หากน้ำไหลเข้ามาจะทำให้น้ำที่ไหลเนี่ยไปลงคลองลำท่าแดงแล้วก็จะมีการปนเปื้อนสิ่งสกปรกและขยะเนี่ยอาจจะกระจายไปเป็นบริเวณกว้างโดยเฉพาะเขตเทศบาลเมืองอ่างทองซึ่งเป็นเขตเศรษฐกิจด้วย
ฮะนี่เป็นภูเขาขยะนะฮะแล้วน้ำเนี่ย
โอ้โห 300,000 ตัน
มาแล้วฮะคุณผู้ชมฮะต้องดูฮะว่าล่าสุดแล้วเป็นอย่างไร ต่อสายไปที่ท่านนายกเตือนใจทรงไตรนะฮะ ท่านเป็นนายกเทศมนตรีเมืองอ่างทองอีกสักครู่เนี่ยจะคุยกับท่านเหมือนกันเพราะว่าตอนช่วงสายๆที่ผ่านมาเนี่ยมีรายงานว่าป้องไม่อยู่แล้ว
ครับ อืม
อย่างนั้นหรือเปล่า
โอ้โห
อู้สีมัน
ไม่อยากนึกสภาพนะ
ครับ
ลองนึกก่อนแบบนี้ก่อนลองช่วยกันตั้งคำถามขยะที่อยู่ในกองเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างแน่นอนส่วนหนึ่งต้องเป็นขยะอันตราย
อืม
ถุงพลาสติกเป็นขยะเปียกเป็นเศษอาหารล้วนแล้วแต่มันมีสิ่งเจือปน
ครับ
ถ้าหากน้ำเนี่ยมันชะขยะเหล่านี้ลงมาที่หมู่บ้านของชาวบ้านชาวบ้านที่แช่อยู่ในน้ำนานๆโอ้โหโดนน้ำนี้ไปแน่นอนส่งผลกระทบต่อสุขภาพ
คือมีสิ่งปนเปื้อนนะเนาะ
ครับ
ค่ะ
พอพูดถึงขยะเนี่ยก็มีสิ่งปนเปื้อนอย่างแน่นอน คือกลิ่นเนี่ยนะฮะก็คงจะได้กลิ่นกันอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่า
อืม
หลุดไปเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปนะฮะต้องถามท่านเตือนใจทรงไตรฮะนายกเทศมนตรีเมืองอ่างทองครับสวัสดีครับท่านนายกครับ
สวัสดีครับนายกครับ
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านนายกครับตกลงล่าสุดเป็นยังไงครับป้องได้ไหมฮะ
ทางเมืองหรือ ครับ
บ่อขยะครับ สถานการณ์บ่อขยะเป็นไงบ้างครับ
อ๋อบ่อขยะตอนนี้เสียหาย 100% นะครับ
โอ
โอ้
น้ำท่วมแล้วเหรอครับเข้าเรียบร้อยแล้วเหรอท่านฮะ
้
ครับน้ำท่วมหมดแล้วน้ำท่วมหมดแล้วครับ
โอ้
อ๋อ
ระดับน้ำเป็นไงครับสูงไหมครับ
สูงมากครับ เมื่อสักพักนี้ไทยพีบีเอสก็เข้าไปก็เข้าไม่ได้ฮะ
โอ
ค่ะ
ครับ
้
ทิศทางน้ำที่ท่วมบ่อขยะที่บอกว่าป้องกันเอาไว้ไม่ทันแล้วเนี่ยปลายทางน้ำจะไหลไปตรงหมู่บ้านตรงไหนก่อนจะได้มีการแจ้งเตือนให้ชาวบ้านเฝ้าระวังค่ะ
ครับ อ๋อปลายทางน้ำตอนนี้สุดที่เขตเทศบาลเมืองนะฮะ
ค่ะหมู่บ้านไหนจะโดนก่อน
อืม
เป็นหมู่บ้านเปี่ยมสุขเพชรตอนนี้โดนเรียบร้อยแล้วครับเข้าเต็มหมู่บ้านหมดแล้วฮะ
คะท่านนายก
เข้าแล้วคือหมายถึงว่าขยะที่เราเห็นกองเป็นภูเขาเนี่ยส่วนหนึ่งคือว่าไหลเข้าไปในเขตเมืองแล้วอย่างนี้ถูกต้องไหมฮะ
ครับ
ไม่ครับไม่ครับคือขยะยังไม่ไหลไปไหนนะฮะ
ครับ
ค่ะค่ะ แต่น้ำที่มันชะขยะ
ขยะเนี่ย ใช่ครับใช่ครับมันก็มา
อืม
เออ
ตามน้ำดีน้ำเสียมันก็รวมกันมาแหละฮะ
ก็คือว่ามีสิ่งปนเปื้อนที่เราเห็นว่าเห็นกองภูเขาขยะเนี่ยมันก็จะมีน้ำแบบเหม็นๆเนี่ยมันก็ไหลไปด้วยอย่างนี้ถูกต้องไหมฮะ
ครับ
คือผมนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าน้ำขยะมันเป็นน้ำส่วนน้อยมากเลยนะครับแต่มวลน้ำที่มาเนี่ยจากแม่น้ำน้อยเนี่ยมันมหาศาล
ครับ
อืม
พุ่งเป็นหมื่นๆไร่นะที่มันผ่านมาแล้วมันก็ผ่านกองขยะนะโดยที่กองขยะของเราอ่ะเอาโดรนขึ้นไปบินแล้วมันก็ยังไม่ได้เสียหายอะไรมันยังเป็นกองขยะอยู่
ครับ
อืม
มันก็มีน้ำขยะบ้างอะไรบ้างมันก็ไปตามน้ำดีนะฮะ
ค่ะ
อืมอืม
อืม
เข้าใจแต่ว่าทิศทางน้ำคือน้ำมันก็ไหลเซาะไปเรื่อยนะแต่ว่ากังวลคือสิ่งที่มันปนเปื้อนมากับน้ำด้วยแบบนี้ทางหน่วยงานในท้องที่จะมีวิธีการป้องกันหรือว่าบำบัดน้ำยังไงบ้างไหมคะเบื้องต้นก่อนค่ะเท่าที่จะทำได้
คือมวลน้ำมหาศาลในเรื่องการป้องกันหรือบำบัดตรงนี้มันไม่มีสิทธิ์เลยนะฮะ
ครับ
อืม
อืม
ค่ะ
อืม
ตรงนี้คือเราหนึ่งคือเราก็ป้องกันในเมืองในเขตเทศบาลเมือง
ครับ
เพื่อไม่ให้เข้ามาในเขตเศรษฐกิจ
อืม
นะเราก็ป้องอยู่
ครับ
อีกส่วนหนึ่งพวกตำบลป่างิ้วตำบลอินทประมูลอะไรต่างๆตอนนี้เขาก็ป้องแต่ก็ล่อแร่แล้วครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ เออแล้วระดับน้ำนี่เป็นยังไงครับท่านครับคือมันเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงมา
สูงมากครับสูงมากครับ
สูงมากใช่ไหมฮะ
สูงก็ระดับในเมืองประมาณเมตร 80นะ
1.80 เมตรหมายถึงว่าตรงพื้นที่บ่อขยะใช่ไหมฮะ ที่ว่าสูงกว่าในเมือง
อ๋อไม่ใช่นี่เราพูดถึงในเมืองฮะ
อืมครับ
ในเมืองเนี่ยคือประมาณ1.80 เมตรนี่แหละฮะ
ประมาณเมตร 80ก็ตรงบ่อขยะเราคำนวณไม่ได้เลยเพราะเราเข้ากันไม่ได้แล้วอะ
โอ
อ๋
้
ครับ
อท่านนายกคะเคยเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมบ่อขยะแบบนี้มาก่อนหน้านี้ไหมคะ
อืม
คือผมนำเรียนอย่างนี้นะฮะ เรื่องการจัดเก็บขยะเมื่อก่อนปีพ.ศ. 2558เนี่ยนะฮะ การจัดเก็บขยะมีทั้งหมดอยู่11บ่อของจังหวัดอ่างทองนะฮะ
ครับ
11 บ่อซึ่งเทศบาลเมืองของเราทำกิจกรรมเก็บพื้นที่นะนอกพื้นที่เขตเทศบาลเมืองนะโดยไปทำที่ ตำบลเทวราชนะทีนี้การจัดเก็บขยะมูลฝอยเนี่ย11 บ่อเนี่ยคือจัดเก็บไม่ถูกต้อง
ครับ
อืม
นะ แล้วก็ทาง คณะกรรมการขยะมูลฝอยของจังหวัดเนี่ยฮะได้ประชุมกันแล้วเห็นว่าศักยภาพของเทศบาลเมืองอ่างทองเป็นผู้ขุดฝังกลบขยะ ได้มีคุณภาพกว่าก็เขาทางคณะกรรมการขยะมูลฝอยและเมื่อปีตอนที่อนุมัตินั่นก็คือปี 2558 ให้เทศบาลเมืองเป็นเจ้ามือเป็นผู้รับผิดชอบการขุดกลบขยะ
ครับ
ครับ
ทั้งจังหวัดครับทั้งหมด 63 อบทฮะ
อืม
ครับ
ทีนี้มาถึงกองขยะของเทศบาลเมืองเนี่ยมันก็สะสมหมักหมมมาโดยที่ว่าผมก็ได้เข้ามารับตำแหน่งได้ปีครึ่ง
ครับ
อืมอืม
ค่ะ
พอปีครึ่งผมเข้ามารับตำแหน่งผมก็เล็งเห็นแล้วปัญหาตรงนี้ต้องเกิดแน่ นะฮะผมก็มีการจัดการคือหนึ่งเราทำ ประชาพิจารณ์ทำ เวทีกับชาวบ้านเพื่อเราจะสร้างโรงงานไฟฟ้า เราก็ได้รับความเห็นจากชาวบ้านว่า มีความเห็น 100% ให้สร้างเป็นโรงงานไฟฟ้าขยะ
ครับ
โอ้
ก็พาไปดูงานกันที่ขอนแก่นที่ หลายทั้งหมดอ่ะ6 ตำบลน่ะอยู่รอบๆนั้นนะฮะ ก็ทุกคนได้เห็นชอบว่า คือต้องกำจัดโดยใช้ เป็นโรงไฟฟ้า
ครับ
โดยขยะนะ คือซึ่งตรงนี้ผมก็ มันโครงการตรงนี้มันก็อย่างน้อยๆก็อีก 2-3 ปีผมก็เลยเห็นว่า คือทางโรงงาน PTI เขาให้เอาไปทิ้งได้นะเขาก็มาซื้อนะมาซื้อขยะคือคัดแยกก็เอาไปลงที่ PTI เป็นบางส่วนครับก็หลายหมื่นตันนะฮะ
ครับ
ที่กำลังขนออกอยู่
นายกครับบ่อนี้มันอยู่ไกลจาก
แต่ซึ่งกองขยะ
ชุมชนหรือว่าพื้นที่เศรษฐกิจมากขนาดไหนครับ
ไกลจากเทศบาลเมือง8 กิโล
ฮะ
จากชุมชนล้อมเลยอ่ะในรัศมี2 กิโล
โอ
อืมครับ
้
อืม
ชุมชนล้อมนี่มีกี่หลังคาเรือนได้ครับพอประเมินได้ไหมครับ
ครับ อ๋อ6 ตำบลครับ 6ตำบลเลยฮะ
หกตำบลเลยโอ้
ค่ะท่านนายกประเภทขยะที่เข้าไปทิ้งตรงนี้มันมีขยะอันตรายมากน้อยขนาดไหนคะ
ครับ อ๋อไม่มีครับเป็นขยะชุมชนนะฮะเป็นขยะในเขตเทศบาล ในเขตอบตไม่มีขยะมีพิษไม
ครับ
อืม
่มีเลยครับ
ของกินของใช้อย่างนี้เป็นต้นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่ครับใช่ครับขนาดตอนช่วงโควิดแรงๆเลยคือจะเอาตรงนี้เป็นที่จัดเก็บขยะมีพิษผมยังไม่เอาเลย
อืม
ครับ
ครับครับ
มันมีการหมักหมมมันอาจจะมีเขาเรียกว่าเชื้อโรคมีแบคทีเรียต่างๆไอ้น้ำที่ชะล้างแล้วก็ไปไหลไปสู่ชุมชนเนี่ยมีการตรวจสอบคุณภาพน้ำบ้างอย่างไรไหมครับท่านนายกครับ
คือก่อนที่น้ำจะมาเนี่ยครับของเรามีการตรวจสอบกรมควบคุมโรคแล้วก็
อืม
ผู้ควบคุมมลพิษเข้ามาตรวจสอบทุกเดือนครับ
ครับ
ค่ะ แล้วหลังจากที่น้ำมันท่วมไปแล้วล่ะคะได้ตรวจสอบหรือเปล่าคะ
เข้ามาตรวจสอบทุกเดือน คือมันเข้าไม่ได้ครับน้ำมันพังนะน้ำมัน
อืมครับ
อืม
พังมามันไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่ามันพังมาเลยนะไม่ใช่ว่าเอาน้ำมัน
ครับ
อืม
หลาก
อ๋อแต่ยังไม่มีรายงานว่าประชาชนเกิดเขาเรียกว่า มือเท้าที่แช่น้ำมัน ถูกน้ำกัดหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับท่านหรือเป็นผลกระทบจากน้ำจากบ่อขยะตรงนี้ยังมีรายงานไหมฮะ
ตอนนี้ ยังไม่มีเหตุการณ์ขึ้นนะฮะแต่ผมมั่นใจเพราะว่าคือขยะเราส่วนน้อยแต่ว่าน้ำเนี่ย
อืม
มันเป็นหมื่นหมื่นทุกหมื่นหมื่นไร่นะมันมาแล้ว
ครับ
อืม
ความสูงของน้ำ2-3 เมตรเนี่ยมันเจือ
ครับ
อืม
จางครับ
ครับ
อ๋อครับโอเค
แล้วอนาคต
แต่อันนี้ก็ไม่ยืนยันนะฮะว่าจะมีมลพิษหรือเปล่าครับ
ครับท่านครับ
ครับ อนาคตข้างหน้าถึงขั้นว่าต้องมีการสร้างกำแพงล้อมรอบไปหรือเปล่าฮะท่านนะ
อ๋อคือตรงนี้นะฮะถ้าผมนำเรียนอยู่ว่าผมขอไปแล้วนะครับ
อืม
ผมขอสร้างโรงงานไฟฟ้าโดยผมมาเข้ามานั่งเป็นนายกเนี่ยผมก็ขอเลยผ่านคณะกรรมการขยะมูลฝอยจังหวัดผ่านไปถึงกระทรวงมหาดไทยกระทรวงมหาดไทยอนุมัติตอนนี้ไปอยู่ที่กพภครับ
ครับ
อืมอืมอืม
อืมอืมอืมก็คือ
ฮะแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยแผนการช่วยเหลือเยียวยาชาวบ้านจะเป็นยังไงครับ
ก็ในส่วนนี้คือตอนนี้ทางเทศบาลเมืองของเรายังไม่มีผลกระทบนะเพราะเราป้องไว้แต่ส่วนทาง ตำบลต่างๆที่พังมาแล้วเมื่อกี้นี้ผมก็ เรียนสายอยู่กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองนะครับ
ครับ
ครับ
ท่านก็เล็งเห็นความเดือดร้อนของประชาชนตอนนี้ท่านก็ออกแจกของอยู่นะครับเมื่อกี้ก็เจอกับผมที่หน้างานครับ
อ๋อ ครับ
อืม
ครับ
อืม
ครับ
ท่านผู้ว่าค่ะ
โดยเฉพาะนั้นท่านสมศักดิ์
ครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะท่านสมศักดิ์ปริศนากุลท่านสสกรดอนท่านกรวีท่าน สุรเชษฐ์นิ่มกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองตอนนี้อยู่ในพื้นที่หมดทุกคนเลยครับ
ค่ะเข้าใจค่ะท่านผู้ว่ามีคำสั่งเรื่องของบ่อขยะอย่างไรไหมคะ
ตอนนี้ ท่านผู้ว่าสั่งให้หาทางออก
อืม
ให้หาทางออกชั่วคราวก่อนว่าหลังจากนี้เราจะไปทิ้งที่ไหน
ครับ
แล้วทางออกที่ท่านนายกตั้งเอาไว้เป็นทางออกลักษณะแบบไหนคะ
ครับผมก็ได้ประสานงานได้ติดต่อไปทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยผมได้รับความเมตตาจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและ
ครับ อืม
ท่านสมทรงเจริญวรกุลนายกเทศมนตรีขอโทษนะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครับ
ท่านเมตตาครับท่านเอาไปทิ้งที่ศูนย์กำจัดขยะตำบลมหาพรามอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
อ๋อแสดงว่าตอนนี้ขยะในอ่างทองก็คือไปทิ้งที่บางบานก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมครับเยอะไหมครับนายกต่อวันครับ
อืม
วันละ120 ตันครับ
โอ้
โอ้
แต่
ครับ
เดี๋ยวนะ
บางบานเนี่ยบางบานก็น้ำท่วมหนักเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
คือของผมนำเรียนตรงนี้ฮะ120 ตันนี่คือทั้งหมดทั้ง63อบทนะฮะ
ครับครับทั้ง
ค่ะ
อืม
จังหวัด
ทั้งจังหวัดครับทั้งจังหวัดครับ
ครับผม
ค่ะท่านนายกเดี๋ยวนะคะบางบานที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาน้ำท่วมหนักอยู่ไม่ใช่เหรอคะ
อืม
อ๋อตรงนี้นะฮะศูนย์กำจัดขยะของเขาทำไว้มาตรฐานมากนะครับ
อืม
ตำบลมหาพรามนะฮะ
อ๋อ
อืม
มัน
ครับ
แสดงว่าน่าจะอยู่ในที่สูงนะ
อยู่ในอำเภอบางบานแต่ตรงนี้ไม่น้ำไม่มีสิทธิ์เข้าไปเลยครับตรงบ่อ
อ๋อ
อ๋อ
ขยะของพระนครศรีอยุธยาครับ
ตอนนี้ ต้องพึ่งพาอาศัยกันก่อน
ใช่ครับใช่ครับ
ฮะ เดี๋ยวต้องดูกันต่อไปฮะว่าจะเป็นยังไงฮะแต่ว่าเดี๋ยวรบกวนท่านนายกช่วยประกาศเตือนพื้นที่ที่ว่าน้ำจะไหลไปครับต้องเขาจะเจอตรงไหนก่อนบ้างครับท่านนายกครับ
ครับผมตอนนี้ผมประกาศเรียบร้อยแล้วก็ท่วมเรียบร้อยหมดแล้วครับ
ค่ะท่านนายกเราจะให้
ครับ
เมื่อเช้า6 โมง
ค่ะเราจะให้ใช้ช่องทางของเราเนี่ยแหละค่ะประชาสัมพันธ์ไปถึงชาวบ้านเนี่ยค่ะว่าชาวบ้านตรงจุดไหนต้องเฝ้าระวังค่ะ
เมื่อเช้า นี้
อืม
ครับผมนำเรียนตรงนี้นะว่าเช้านี้ผมไม่ได้แจ้งด้วยตัวผมเองเลยนะ
ครับ
ว่ามันมี2หมู่บ้านหลักๆเลยนะที่ว่าโดนผลกระทบนะที่ติดในแนวกั้นน้ำของเทศบาลเมืองผมก็ให้เร่งเอารถออกเก็บข้าวของแล้วผมก็ให้ที่จอดของเทศบาลเมืองเลยนะมีโดม เฉลิมพระเกียรติอยู่ผมเอารถเข้ามาจอดในโดมนั้นหมด รถของประชาชนทั้งหมดนะฮะ
อืม ครับ ต่อได้ฮะท่านฮะ
ครับผมก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะที่อยู่นอกเขตนะฮะตอนนี้น้ำมันยังมาอีกครับแล้วมันยกตัวสูงไวมากเลยนะครับให้เก็บข้าวของขึ้นที่สูงนะฮะ ครับแล้วก็เรื่องน้ำนะผมฝากด้วยว่าจะลงน้ำหรือก็ ช่วยใส่เป็นรองเท้าบูทนะไม่จำเป็นก็อย่าลงนะเพราะว่าน้ำก็ค่อนข้างที่ว่ามันผ่านจากกองขยะเรามาอย่างที่นำเรียนไปแล้วนะฮะ
อืม
ครับ
ครับครับ
ค่ะ
วันนี้ฮะขอบคุณท่านเตือนใจทรงไตรนะฮะนายกเทศมนตรีเมืองอ่างทองครับเป็นกำลังใจแล้วก็ในส่วนของทีมงานด้วยเช่นเดียวกันนะขอบคุณมากครับท่านครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับกราบขอบคุณอย่างสูงครับ
ครับ